สวัสดีค่ะ เพจดัง เปิดวาร์ปเจ้าของโพสต์ข่มขู่หนุ่มกรรชัย อาจเดี้ยงได้ก็งานนี้แหละ ดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงแม่ทีมของ The Icon Group เมื่อวานนี้ทำเอาหนุ่มกรรชัยเดือดจัด โชว์โพสต์ข้อความที่มีเนื้อหาหนุ่มกรรชัยอาจเดี้ยงได้ ก็งานนี้แหละ เข้าไปศึกษาข้อมูลดีๆ ก่อนจะหน้าแตกนะคะ รู้ไม่จริง แล้วออกมาพูดมั่วๆ ระวังฟ้องกลับนะคะ พร้อมแนบข้อความจัดมาครับ บอสมึงกูยังไม่กลัวเลย ขณะที่ล่าสุดเพจอีซอขยี้ข่าว ได้เปิดวาร์ปหญิงรายหนึ่งที่ถูกระบุว่าเป็นคนที่โพสต์ข้อความข่มขู่หนุ่มกรรชัย ระบุข้อความว่า พี่ตา แม่ทีมของ The Icon Group ผู้ที่สวามิภักดิ์และรักในองค์กรมากถึงขั้นยอมเอาตัวเข้ามารับลูกกระสุนแทนบอสพอล ด้วยการออกมาขู่พี่หนุ่มกรรชัยให้ระวังตัวเดี๋ยวจะเดี้ยง สุดท้ายพี่ตาโดนทัวร์ลงฉ่ำๆ ปิดฉากแม่ทีมดีลเลอร์ใหญ่อย่างสมเกียรติ สำหรับเรื่องราวของ The Icon Group บ่ายวันนี้ มินพีชญาจะแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริง ครั้งแรกกับสื่อมวลชนขณะนี้ ขณะที่กัน กันตถาวรยังไม่ออกมาชี้แจง เพียงแต่โพสต์ข้อความ ยุติการเป็นพิธีกรเท่านั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ